สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีพระบ้านอ่าในราคาแบบว่าแบ่งปันเลยครับผมก็ราคาสามร้อยบาทครับผมวันนี้สามร้อยบาทขึ้นไปครับผมมีหลากหลายราคาครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมมาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ นี่ก็จะเป็นฐานแซมครับผมรายการที่หนึ่งนะครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม นี่ครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดองค์ที่พี่ๆชอบกันนะครับผมถูกใจแล้วก็โทรมาปิดกันได้เลยครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สองครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่สองนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นรายการที่สองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตครับผมรายการที่สามครับผม อันนี้จะเป็นรายการที่สามนะครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่สามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นี้เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนครับผมนี่ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนรายการที่สี่ครับผมอันนี้ นี่ครับผม คุณแม่บุญเรือนครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่สี่นะครับผม นี่ครับอันนี้รายการที่สี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นสมเด็จวัดเกตครับผมรายการที่ห้าครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ห้านะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่ห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งครับผมรายการที่หกครับผมนี่พร้อมเลี่ยมกรอบ นะครับผมอันนี้กิ่งดังนะครับผมนี่ก็จะเป็นรายการที่หกครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระกิ่งรายการที่หกนะครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่หกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดอันนี้เป็นพระพิฆเนศครับผมข้างในเหมือนจะเป็นเลี่ยมจับขอบเงินไว้หรือเปล่าครับผมนี่ นี่ครับ แล้วก็เลี่ยมพลาสติกข้างนอกเป็นแบบเลี่ยมเก่าๆเนี่ยครับผมนี่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับเป็นพระพิฆเนศครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นรายการที่เจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่แปดครับผมนี่ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่แปดครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่แปดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพร้อมเลี่ยมมาด้านหน้าเลยครับผมเนี่ย พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยครับผม ก็จะเป็นหมายเลขเก้านะครับผมหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขเก้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขสิบครับผมนี่ นานๆจะเจอแบบเขาเลี่ยมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยนางพญา นี่เป็นหมายเลขสิบครับผม เลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าพร้อมแขวนพร้อมใช้ได้เลยนะครับผม นำไปก็ไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วนะครับผมเนี่ย เลี่ยมพร้อมมีตลับเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญนะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมหมายเลขสิบเอ็ดครับผมเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อเดิมครับผมนี่ นี่ครับผม เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผมนี่ นี่ครับอันนี้หมายเลขสิบเอ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับผมหมายเลขสิบสองครับผม นี่หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับผมองค์นี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับผม นี่ครับ นี่ครับผมวัดท้ายน้ำครับ นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขสิบสองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตหมายเลขสิบสามครับผม นี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตหมายเลข สิบสามนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลขสิบสามครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ เอาไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด นี่ เป็นหมายเลขสิบสี่ครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกรุ่นอะไรนะ นะครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหมายเลข สิบสี่ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลขสิบสี่ครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบห้าครับผม นี่ อันนี้เป็นฐานแซมหมายเลขสิบห้านะครับผม นี่ครับ อันนี้หมายเลขสิบห้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวด อันนี้เป็นของอาจารย์นองวัดทรายขาวครับผม นี่มีตอก อยู่นะครับผม นี่อาจารย์นอง นี่ครับผม วัดทรายขาวครับผม ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่เป็นอาจารย์นองครับผม องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวด อาจารย์นองวัดทรายขาวครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบหกนะครับผม นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลขสิบหกครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับผม รุ่นถิ่นกำเนิดครับผม นี่ อันนี้จะเป็นหมายเลขสิบแปดครับผม เอ้ย เป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับผม ไม่ใช่หมายเลขสิบแปดครับผม ต้องขออภัยด้วยครับผม นี่ครับหลวงปู่แหวน รุ่นถิ่นกำเนิดครับผม นี่ครับรุ่นถิ่นกำเนิดปีสองสี่สามสองครับผม นี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปดอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขสิบแปดครับผม นี่ครับผม ปีสองสี่เก้าเจ็ดครับผมนี่ อะไรนะรุ่นมีราวบันไดไหมครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นหมายเลขสิบแปดนะครับผมองค์นี้ นี่ครับราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้า อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธร อ่าน่าจะรุ่นกรมตำรวจหรือเปล่าครับแปด แปดสิบปีรุ่นกรมตำรวจหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมแขวนขึ้นคอเลยนะครับผมนี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมหมายเลขสิบเก้าครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับผม แล้วก็จะมีต่อโค้ดอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมนี่ มีต่อโค้ดอยู่นะครับหนึ่งห้าสาม สี่สามหกครับผมนี่ หนึ่งห้าสามสี่สามหกโค้ดชัดเจนนะครับผมเนี่ย นี่โค้ดชัดเจนนะอันนี้เป็นหมายเลขสิบเก้าอันนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นเสือ อันนี้เขาเป็นกระดูกนะครับผมเขาบอกว่าเป็นกระดูกนะเจ้าของอ่ะ นี่เขาบอกว่าเลี่ยมจับเงินเก่ามานะครับผมนี่ นี่จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับผมเนี่ย แต่สวยเลยนะครับเนี่ย เลี่ยมจับเงินเก่ามามีรอยจานอยู่ที่ก้นด้วยนะครับผมนี่ นะหาสวยงามนะครับผมเป็นกระดูกนะครับผมอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะ นี่ครับผม แต่สวยเลยนะครับ นี่ ดูศิลปะการแกะสวยเลย แล้วก็เลี่ยมจับขอบเงินเก่ามาครับผม นี่ครับ เนี่ย เขาบอกเป็นกระดูกครับผมแล้วก็เลี่ยมจับ ขอบเงินเก่าแบบนี้มาเลยเนี่ยดูครับ นี่แล้วก็มีรอยจานอยู่ เห็นรอยจานลางๆอยู่ ด้านก้นเนี่ยครับผมนี่ นี่ครับผม แต่ศิลปะการแกะสวยงามเลยครับผม อ่าองค์นี้รายการที่ยี่สิบ อันนี้ผมแบ่งปันอยู่ที่ อ่า หนึ่งพันสองร้อยบาทครับอันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับผมองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่ยี่สิบ อ่าแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากรู้ภาพเพิ่มเติมผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ